สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี สภาพสวยขับเคลื่อนสี่ล้อกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะคันนี้ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไม่ต้องพูดถึงความแรงเลยนะคะ ขับดีบอดี้สวยมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ ดูด้านหลังสิคะกว้างสุดๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะคันนี้ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ ไปไหนมาไหนสะดวกสบายมากๆเลยค่ะคันนี้ บอดี้สวยค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินนะคะ เครื่องเดิมเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ